แล้วหลู่เปหลงว่าไงอะเอาไงอะก็เยะอ้วกแบบไม่บุปินเลยก็ก็เสนอไปหลายอย่างมาก็ทำไม่ได้มันบอกว่าของั้นขอแบบอาวุธหายชิ้นหนึ่งเสนอไปหลายอย่างนี่คือเสนอแล้ววะเอ็มนายใช่ป่ะโจยแช่พี่ไม่เอาหน้อยไปหน้อยไป อร่อยว่าไงเพื่อนว่าไงว่าไงมันเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงตามน้ำกูกูปูไปละแกงเฮียโจยได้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 จัดให้จัดให้ม,มันมันมันบอกว่ามันยอมมันยอมอาวุธอาวุธหายชิ้นหนึ่งกูบอกให้มันไปเก็บบูดแดงมาอเออได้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 ตามนั้นรู้เรื่องเสียมันก็ร้องเลยโอ้ยเฮียงอมอ่ะเออพิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนเหรอผมบอกให้มันเต้นมันบอกว่าเอาซี่แปะผมไปเลยใช่เหรอ แกให้เต้นมันยังไม่ยอมมันจะหายเลยเหรอเออยอมหายับอกขอรับคนเดียวไม่แล้วหมายถึงว่ามึงให้มันเต้นไม่ใช่เหรอคือคือมันบอกว่ามัน่ะเป็นตัวเหมือนแบบเป็นตัวแบบหาเรื่องให้แก๊งมาเยอะแล้วไงมันไม่อยากให้แก๊งตัวอีกอมันก็เลยแบบอ๋อคือเป็นตัวว่าหาต้อตีนเหรอ,อ,อแก๊งมันโดนโดนโดน,โดนเรื่องจากจากมันเยอะเลยเหี้ยโคหยาบเลยเฮ้ยย่าแม่หายมองช้าพดีเฮี้ยเกือบคว่ำรถตายแล้วกู เยอะแล้วคนขับแรงกูด้วยเยอะแล้วผมแม่งตีนผีอยู่แล้วด้วยไงเยอยกับตายแนละ้วกูเมื่อกี้ดีนะมีแปลว่านี่ยังเซนยังไวอยู่โตอ,อีกาหนะ้าไม่ต้องพูดสภาพกล้าพูดนี่เคยดูไอ้นี่ปะเคยดูยนี่ขับรถปะอ่าไบาอันโอคอนเนอร์นี่ผมไม่มองเลยผมเซนเลยอะมองแชทเดียวแบบสบตาผมสบตาคนดูอะ เฮียอะไรเงทึ่งทึ่งในความสามารถกูเลยเด็นะทึ่งในความสามารถเลยเด็กเป็นไงเจ้าขอไม่มองอ่ะผมไม่ไม่มองผมมองตาคนดูแล้วผมขับอ่ะทึ่งไอสัตว์เป็นไงทึ่งในความสามารถเลยเป็นไงมึงเรอขยุ่งวอเลยเดมึงเมื่อกี้อ้าปากบอใหญ่เลยดิไอสัตว์อ้าปากบอใหญ่เด็มึงขันไหนครับพี่นี่ขันนี้ขันนี้ขันนี้รงนี้นโต๊ไม่มีใครเก็บเลยเอาแจ๋อดิกเก็บฟรี ไม่น่าเลยชุบแล้ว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 คันเรื่อเลยคันเรื่อพี่เฉียนนี่พี่แพ้อีกแล้วเหรอเออในหมอบมันโดนอยู่แดนส้มเฮียไม่ได้สนับลาสัตว์เก็บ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 เฮียไปสนุกเลยเฮียสนับหกห้ากูเฮียตีมันพียอะไรไว้สัตว์ไม่มันเลยเฮียไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไปไปไปพี่นันทัศน์สิทธิ์ไปสเทธิ์ี่อะไรเฮ้ย ทำไมกูได้ช้ากว่าคนอื่นวะบว่ไม่ีอะไรหรอไม่มีแล้วปะพี่ขอเวลาหน่อยดิพี่เจ๋งเลยอย่าร้องไปเลยโยมเอ้ยผมไม่ได้เป็นคนจกตัวพี่นะพี่เลิฟพี่เจ๋งแบบบไปดูไอหมอไปได้ไหมได้จาหนองชายได้หรอแล้วโซ่บ่อโดนชื่อบ่อโดนอยู่โดนพี่แบบอใครพี่เพชรในตมพี่มึงเจอมาได้เหรอใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแล้วผมแกร์เซนไปแล้วด้วยแล้วเตี่ยพ่อมึงหรอกโอเพี่อีเคียเตี่ยพ่อมึงหรอกเราบ้านพี่เราบ้านเราบ้านเลยเอาแล้วพี่โดนแล้วเค็ดในต็มไอ้เฮียพี่โดนแล้วพี่โดนแล้วพี่โดนพี่หลงแล้วอันนี้ไอ้เคียหัวดอจริงๆไอ้สัตว์มึงทำไพพีี่่โดหลงแล้วมึงไปหำไล่ขนหรือไงไอ้เคียเฮียจริงๆกูสัสเก็บไปตั้งเยอะแล้วเมื่อกี้กูเฝ้าอยู่หอยเม่นจริง ในมหาสมุทรแปซิฟิกแค่นั้นแหละเพื่อที่อะไรอ่ะหาไม่เจอเลยอ่ะสนับพี่น้องกับสองพี่น้องวะพี่เฉินไม่พี่ไปเล่นแล้วน้องพี่เล่นไปแล้วพี่ขอไว้วยดิงานพี่ไม่ใช้สนามเดาพี่ไปเล่นไม่เล่นสนามเดาใช่พี่ยัเก็บตู้เราพี่ไปเล่นเราไม่สนุกแล้วเอาเช้าบอกพี่แล้วว่าสนับไม่สนุกหรอกใช่มันหมดยุคสนับไปดานแล้วน้องพอพี่ยุสนับมาไอจอนะ เี่นใช้ว่ะไมรู้อเก็เข้าไปทำอะไรต่อพี่ทองขับได้ทองพี่ทำอะไรต่อพี่อะไรนะครับทุกคนรวมชัวครับครับชโดยช่วยเฮียบอบก่อนโจนเราเรื่องบอนไหนพี่อะไรนะมาดิเฮียแวนมาดิมาดิไม่แต่ใครมารถกูวะให้ออกกันด้วยม่แล้ว่าแต่ใครมารถกูวะมาคนเดียวพี่มาคนเดียวบอก มาดีทาตงเหรอมาดีมาดีอยู่ที่ประสบการณ์ขับขี่ไว้น้องการขับขี่มมนไม่สอนวิธีอยู่ละยังไม่นิ่งประสบการณ์ยังน้อยไปหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคเข้าใจได้เด็กมันก็เทเลสสมวัยมาแล้ว คุยใครอ่ะเอาคุยพูดเดียวยี่เี้าคนดูด้วยมันปากดีนะเว้ยเดี๋ยวดูซี่แปดเนี่ยผมแก้ปล่อยไปเลนกนนลันเนี่ยปล่อยเลนเนี่ยไปไปเลนปั๊บเนี่ยเนี่ยพอขึ้นปั๊บเนี่ยเนี่ยโดนแล้วนะเนี่ยแตะเข้าข้างเนี่ยแต่ยังกลับมาได้เจ้ยทำรถแข็งไปเลยสัตว์ ไม่นิ่งเยี่ยมจักรรถแข่งในสัตว์เยี่ยแต่ราคาเย็ดแม่ชนรถกูกระเด็นอย่างกัะบหมาเชิงได้แหละ แต่ยังคอทนรถไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่แซกูยากหน่อยอ่าเรียบร้อยจบแล้วโอเวอร์กาเกอโหรู้อไงเพื่อนโหรุหสุดไอ้อพี่ไปพเพราะศพเอ้กากกนางมาหน้าบ้านแล้วก็ชุบขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าเออจบแล้วฝากบอกอเฉินด้วยว่า โปรเทคมัน <Okay. S 2> ไม่น่าเกิน7วันประมาณน,นี้อ่าโอเคแค่นเรื่อง <Okay. S 2> เพื่อนโอเคโอเคแล้วก็ลูก,กี้มาหน้าบ้านนะไม่รู้มานทำอะไรอะ่ะเคลีย uh. ร์ไปแล้วนี่ไอ้หลงคุยไปแล้วโอเคโอเคอ่าโปรเทคไม่น่าเกิน7วันโอเค ดูเดี่ยเหินเดียวนี่ย็บไปรถแรงไม่พอตายแล้วเฮียช่างครับแบบเก่าเต็มเครื่องให้ผมหน่อยพิเศนกระเป๋าแล้วพี่อะไรเนางสี่หนึ่งหนึ่งดูไอ้พี่นี่ครับจัดเลยมีไหม เริ่ม้อมไี่โอเคได้ไหมแบบขึ้นฟีดเอออพี่ขึ้นก็ดีแล้วเออขอขึ้นฟีดบ้างดิไดอม้ยก็ดูปากดีเวสั์บินย like allora ี่ปาหยังเหงาเลยเราพี่ก ok ้อวขึ้นมาเก่าเลยพี่้าบงทีเออเฉยฉยเร้เรื่องยัง่งพี่เรื่องอะไรอีกอ่ะ แค่นี่มันเดาแค่หลงว่าเสียวไงเอาแล้วเดี๋ไปหลงว่าไงอ่ะเอาไงอ่ะก็เดี๋ยวอ้วงแบบไม่มีบูปินเลยก็ก็เสนอไปหลายอย่างนะก็ทำไม่ได้มันบอกว่าขอนายขอแบบอาวุธหายชิ้นหนึ่งเสนอไปหลายอย่างนี่คือเสนอแล้ววะมนายใช่ป่ะโจยใช่ครับพี่เฮ้ยเมียวน้อยไปน้อยไป เฮียดิ้่าจะลงเลยเลยเขาคุยอยู่โอ้ยเยี่ยมก็ไปไปมึงก็ไปเฮียออกไปแล้วเฮียของไปณล้วยแหละก็ไปเลยเฮียน้อยไปแต่กูชีเดียวน้อยไปไอ้ก่อนมาทำท่าอุ้มพี่กี้บแปบเลื่อรถลดไม่เดี๋ยวไปเรียกเรียกเพื่อมาคุยกันละเออน้อยไปเอาไปชีเดียวน้อยไปเฮ้วยนรด้วยเฮ้ยโอ้ยไม่ขึ้นพี่อันนี้อันนี้ร้องไว้ต้องท่าหนึ่งท่าต้องท่าหนึ่งเฮีย เมรถเป็นพอถูกปะต้องท่าหนึ่งปะไม่มีท่าหนึ่งท่าหนึ่งอย่าอุ้มท่าพิกกี้มันบักอ้าท่าหนึ่งนะเพื่อนเพื่อนมันอยู่เนี่ยแกงเขาอ่ะสุดท้ายก่อนตอมอคืออุ้มเลยมีลายวอลมานะกดไปยุ่งดูกันนะกูเบบขึ้นรถจักรอุ้มในเมืองก็ได้นะจะได้หมายง่ายได้ได้ เซ้นลอยดิรถมึงพี่โอ้ยไอสัตว์มึงไม่เห็นไรแซบนั่งอยู่บนรถกูนะเฮียไปดูห่วงกูแล้วเกินมึงเห็นไหมนะเฮียมานั่งเหม่งอยู่บนรถกูเนี่ยกูรู้กูเห็นเฮ้ยใครมี C8 มึงไอ้แซบนั่งอยู่บนรถกูไม่เห็นจริงเหรอถามยิงมีแค่เดียวนะตอนเนี้ยโอเวอร์มาเจาะการกินหนังก่อนนะพี่พ่อเก็บรถเลยเดี๋ยวเห็นทีางเราปวดจียก็ดูชิบหายนี่หลังไม่บอกแล้วไอ้สัตว์ไปด้อยใจกูอีกไม่เห็นหรอกมันมีคนนั่งอยู่บนรถกูนะ ก็ไม่เห็นเป็นห่วไงเออขอบใจมากเออไอ้เหี้ยไปกูผิดซะแล้วไอ้จัดเอ้ากระเป๋าสามหกเจ็ดขับซ่อมไปคันหนึ่งเท่าไหร่ครับรอพาไปพาวด้วยทองโอเคครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่สิบครับกระเป๋าสามหกเจ็ดว่าพี่ข้อซ้ายอ่ะนี่ครับเอาไปเลยัครน้อยใจว่ะเอออาหัวโทษขอโทษ เฮียดคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดอ้าวไอสัตว์ไปน้อยใจซะแล้วเฮียไปเวน้อยใจกูซะแล้วออกหาเคสแล้วกูผิดเองกูผิดเองขอโทษเพื่อนเออกูไม่น่าด่าพวกมึงเลยเอาขอโทษเออผิดเองกูผิดเองขอโทษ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 ดีกันดีกันดีกันโทษโทษโทษหวัมดีใช่ไหมล่ะเออขอโทษกูผิดเองที่กูปฏิเสธความหวังดีพวกมึงอ่ะเออเออกูผิดกูผิดก็ได้เพื่อนบนพื้นดิบ้าหรือเปล่า ไอเฮี้ยมึงตัวตัวอกลมหรือไงเนี่ยคุยและอะไม่ไม่ไ่ช่เพื่อเหรอครับมันบอกให้ไม่วยครับไม่เป็นไรครับต้องยอมรับของมันเองอะไม่เน่ยมันไม่พอเอาอีกชิ้นหนึ่งมันชิ้นเดียวอะไรอะไม่ได้ไปเกี่ยวข้ามันไปปักสามมึงอ่ะอีกชิ้นเหรอเพ่ ใช่ใช่ชิ้นเดียวไม่เอาครับชิ้นเดียวมันน้อยไปแวนแวนอุมม้มบ้าน้อยไปน้อยไปชิ้นเดียว <ไป S 1> น้อยไปอัชลับของกูเองจริงๆริตาคิวไม่เอาเอาปืนนี่ให้บินอุ้มกันนะบินบินอุมอ้มอุ้มอุ้มคนหนึ่งเลปืนปืนน่าจะไม่อยู่ครับมีไอ้เจ้าอี้อยู่คนเดียวมาครับตันมึงรอมาอุ้มห <ไป S 1> น่อย อนะถ้าเป็นผมสองคนได้ไหมครับมันก็เท่ากับหนึ่งอาวุธครับแม่อุ้มหลอกปลาฉลามไม่เอาครับปาฉลามไม่เอาดูปลาฉลามไม่เอาเลยครับตัดทิ้งไปเลยปลาฉลามไม่เอาตอนนี้ปืนปืนมันไม่อยู่อะน,นะครับพี่เอาละมีดอ่ะ ติดตอนนี้เขาน่าจะเล่นสตอรี่อยู่ครับพราผมออกมาก่อนแล้วเรา <จะ S 2> รู้ว<ะ>่าเราเรามีปัญหาเรายางจะหาเรื่องเพิ่มอีกเหรอแล้วปัญหาผมเพิ่งช่วยเรื่องอนี้ไปยังไม่ใช่เหรอทำไมถึงอยากหาเรื่องเพิ่มอ่ะมอนไม่เชื่อคุณคุณคุณจาลูกที่มันด่าผม,มเอาไปดูไหมล่ะไม่เป็นไรครับผมรู้ครับเพื่อนผมนิสัยยางไงครับมันแบบมันมันมัน,มนพูดจริงตรงนะ้วมันภาษาไทยมัน มันไม่ไม่แข็งแรงครับพี่มันอาจจะรีบเหีย้ยเลยรีบจริงอะไรที่ทำไมครับ อย่าลืมเจาบเวลานะโอเคพี่ผมขอคนนะครับผมเป็นแบบเพื่อนเพื่อนสีมันอ่ะแต่มันปลาฉลามไม่พอปลาฉลามไม่พอปลาฉลามไม่พอสองคนไปเลยเนี่ยเราเก็บบูยังไงเลี๋ยนไปผมขอไปเก็บบูกันไดไหมครับโอเคเวลาเฉลิมสองคนนี้เลยมีอะไรบ้างในตัวเพื่อนมีป่าคนนึงแล้วก็อีกคนนึงอ่ะมีอะไรอ่ะ ปาทั้งคู่ครับปาทั้งค <Syn> ู่ครับมันพอเมื่อไ,ไหร่หลวงวายลามสองชิ้นนะ กูว่าน่าจะพอนะเพราช่วงนี้ไวเบยมันก็หายากได้ถ้ามึงว่าพอก็แล้วแต่เมืองเออถ้ามึงว่าพอก็แล้วแต่มึงกูไม่ไปแล้วไม่เก็บปูเลยไปเก็บปูเลยแล้วมาหน้าบ้านแล้วอ่าพี่เราไปไหมครับขนาดพี่เสี่ยวเหรอพอนเออแบบหลงเสี่ยวเงี้ยเหรอใช่ะปะมันบอกว่ามันบอกว่าที่กูโพสหายโจอ่ะมันนึกว่าโจยี่มันก็เลยทักมามา มาถามว่าใช้มันไหมกูบอกไม่ใช่แล้วมันก็บอกว่าพี่โพลงงี้เสี่ยวนะนะโอ้ยยังไม่พอมันล้อเลียนกูด้วยบอกว่าเสี่ยวมันเสี่ยวหรือมันเสี่ยวคะมันเสี่ยวที่แคโพลเป็นจะเสี่ยวหัวจอที่อะไร่นปะ ันไม่ผิดเลยเธอจะต้องเดินไปในทางที่ถูกผู้หญิงอย่างเธอมีคนมายึดกับฉันถึงร่วมถึงยาทิศสูบเธอปัดเฉนพอกัญชาที่ดูดอะไรเนี่ยแล้วที่เฮียอะไรเนี่ยน้องเปี๊ให้ฟังไิเปไอ้เด็กไปไก่แวนมะคันเดียวสองเพชรเนี่ยอ๋อมีอะไรกันอ่ะพี่ไอ้ตันก็ได้แน่ใจอ่ะกูไปอ่ะรอนสแตนบายเออผมรอสแตนบายรออยู่นะได้ได้ไม่มีปัญหาหรอกสองสาม สามอยู่กับมึงไงสองก็อีกหนึ่งก็เป็นแค่สองนั่นแหละพพีีีี่่่เเเขนนนามิอะไรนะะไรนหาลือผู้ใหญ่บ้านไงผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมป่าอ้าวหมู่แปดบอเอเออไม่หมู่แปดไม่มีผู้ใหญ่บ้านหรอตอนนี้ไม่มีมันหาไม่ได้เฮียมีช่างผมโดนไล่ยังอ่ะ ยังครับพี่มีแค่หมอกันจิ๋วๆมันตอนเย็นนะคุยเฮียกระจอกเป็นสามอ่อนให้พี่ออนให้ไอ้เกียร์ที่เขาด่าคนอื่นไปทั่วนะตอนเย็นมันกระทืบผมพี่ไก่เฮียจอมันลุมกระทืบผมไอ้สองไอ้ทองมันยิงผมตกรถแล้วมันก็ลงมากระทืบผมโผลกระโผลเหรอมนจะโกนรวงเนี่ยเฮียซูไอจอนเนี่ยน้องมันเล่นด้วยน้องอยากเล่นด้วยไม่ใช่หรอ เดยวก็บอกน้องอยา่าเล่นกับพี่พี totally ่เล่นด uh> ้วยไม่ได้ก wow. pues ็บอกน้องไปสิน้องจะรู้กูไม่ได้ขโมยรถอ๋อขโมยรถจะไปคูกูแลกรถเฮ้ยไอ้เี้ยไปแลกรถอือเี้ยไอ้เรืองมากดกูกด่ะมาขอโทครับพี่ น้องกัเฮ้ยเลยผมมือมาไั่นแหละสภาที่เขายืนรอเลยสแตนบายเหรอสแตนบายให้ก่อนเลยเนาะอาคุณอุ่นมีรอสแตนบายเหรอครับคุณอุ่นอ๋อครับครับผมต้องมาดูฮะมันบ้านโลูครับแล้วได้รับสายอ๋อคอยเรียบร้อยคือขุดอุลคอยดูให้บ้านลูกกี้ใช่ครับใช่ครับโอเคอันนี้อันนี้เขาคอยดูบ้านให้บ้านไว้อ๋อเข้าใจได้ยาฮู พอข ah. ้าไมกินดิทอานันขาว่าไงพี่ข้ามันไม่มีเลยครับทองไม่ได้พกข้าวเลยอะกดเคสเดียวมันพี่ไม่โดนไล่หรอวะเขาไม่กดป่ะน่ะกดกดกดหมอพี่โดนหมอตามเคสอยู่คันส้มๆอะหมอรถเล็กๆอ่ะรถกระปุกอ่ะ เชอรี่เขาเป็นอะไรวะนะ่ะผีเข้าบอกว่้เหี้ยว่าไงเอาเอาเพื่อเอาเลยแหนอุ้มปะแหวนอุ้มของบิลลี่ใช่ปะไม่มีตรงน้ผมอุ้มสังเกตเดี๋ยวใช่ปะ อย่าไอหมอบแกงเลยนะอืมไอสัตว์วาเลยเนาะออกเมืองเอาแมนตอนเนี้ยวาเลยนะเมืองวนวนรอบหนึ่งวายเลยพี่ผมเดินเล่นนะเอาทางเหรอเดินไปแล้วนะแกมีคนเห็นอันนี้จะรถหมอบแม่งไม่มาที่บ้านเลยนะมอย่างไรครับหนูมีผัวยังอ่ะมีมีแฟนมีแล้วมีแล้ว เห็นอยู่กับหัวขาวๆอยู่ลูกเกียร่ะเออหนูยังมีผัวไหมยังมีผัวไหมพี่จะเสือตัวเหรอเก่งใจครับเก่งใจครับเอ้ยพี่เกรงใจแต่เขาไม่เกรงใจเลยดิคนเนี้ยเก่งเคิผมมาล่าสุดเลยว่าต่อยพี่เซฟไม่เกรงใจครับไม่เกรงใจพี่เลยอ่ะตัดเกรงใจเหรอจริงอ่ะเกรงใจเขาเกรงใจของดีหามาให้แม่งไมวเดี๋ยวป่ะ I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. The, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know.